กลับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชาแนลสตีดครับนะครับวันนี้ผมจะไปมิสติ่าโชลูโมตานะครับแต่ผมเอาพิซิกไปนะครับสุดปะล่ะสุดเลย <c oughs> เพราะผมไม่มีรถโมต่านไงไม่มีวิ่งไบค์ด้วยก็เลยแบบต้องเอาเอพิซซิกไปนะครับไปดูเขามิสติ่งกันนะครับมิสติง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 นะครับผมนานนหาไฟแดงนะครับเจอตำรวจก็โดนจับนะครับผมอ๋อ <c oughs> เขา่าจะมีติ้กันที่โชว์รูมโมเตอรรอบที่แล้วผมไม่ได้มานะเพราะ,ะติดธารกิจนี่ไงดูเป็นเหมือนคนมีการมีงานแล้วติดธารกิจนะครับผมไปเที่ยวกลับบ้านนอกนะครับกับบ้านนอกกับรอยเอซิตี้นะครับกลับไปเยี่ยมแม่แล้วก็พาแฟนไปเที่ยวนะไปเที่ยวผาหมอยแดงใครที่ติดตามคลิปก็น่าจะลงไปแล้วนะครับผมถ้ายังไม่ลงก็คือไม่ได้ลงไม่ได้ลงนะครับผมนี่เราก็ขับ เรื่อยๆไม่รีบเสียวะ่ะ <c oughs> ล้มแปะเขาเนี่ยไปรุ่น <c oughs> ไม่เอาครับไปรุ่นมองหน้าไปมิตติ้ง X Max นะครับผมเป็นมิตติ้ง X Max ตามพี่เข้าไปตามพวกพี่เข้าไปครับไปครับน้องๆ ม่เห็นโมต้าเลยครับไมบบเเเ่เห็นวิบากสักคันเลยโดนล่อซื้อปะเนีเ่ยอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหาเรื่องว่ะล่อซื้อโดนล่อซื้อปะเนี่ย อย่างเยอะเลยเสดีครับเสียนนคนหนังหินี่ยังสุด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 นี่เป็นไงเป็นไงพี่เบนสวันดีครับพี่เบนเบนพี่เบนพี่พี่เบน ำไมโมต่าดมีแต่บิ๊กไบค์วะเรียนสวัสดีครับเอ้ยเป็นไงสบายดีพี่พี่อย่าไปไงายดีลูกโตยังลูกกี่ขวบแล้วอ๋ออาทิตย์กว่าอาทิตย์กวบเป็นไหนมาหาพี่เนี่ยพี่ดีครับทำไมไม่ไม่ค่อยเยอะพี่โอ้โหสวัสดีครับจะไปไหนกันครับเนี่ยไปแล้วเหรอดีครับไปแล้วเหรอ รถเยอะจัดรถเยอะจัดเลยอ่ะนี่ครับโชว์ลูมเฮ้ยเกิไปไหนวะเฮ้ยเฮ้ยโยนี่ไงเป็นไงหิบินสวัสดีครับหมูบินจุดเฮ้ยเอาเีรดิเอเี่นเอเี่เอเียดิเอเดียบดิเอเ่ดิเอเดิอเดิเอเยเอเียดิเอ

ไม่ทันเลยขี่ขี่เร็วจัดซุปเปอร์มอเตอร์เอ๊ะแม่งเทพวะ่ะแม่งเสียววะ่ะ <c oughs> เรามิตติ้งพีพีเซ็กซ์จ้าเรา<ห>เรามิตติ้งพีเซ็กรอเลยนะเรามิตติ้งพีเซ็ก <c oughs> เขาเามิตติ้งไงนี่ <c oughs> เราที่กระจกไอ้นี่วะขอด้งกัน เจ็ดสิบบาทตามไม่ทันเลยอะตามไม่ทันพี่เขาขี่โคตรเร็วเลยเร็วเหรอเอะระวังมันคัดกระจกนะเว้ยเอ้ยคัดกับชิวนะเว้ยมันติดชิวป่ะน่ะ,ะแ I just put up a foe, each day I fuck a hoe. Got so much cash that I could buy you. Fuck fuckos until they faint. Fans want me on restraint. Hit me in my jaw, you could try to eating my meat in the back of the van. I'm rolling up Molly, she rolling up Zan. She want my meat, but shout out to her man. Bitch, I'm young it, I do what I can. She said I'm funny, got good sense of humor. Stick in her mind like a terminal tumor. My penis ain't bald, bitch, I'm just a late bloomer. Songs about biscuits a thing to consume her. And I bring it back home, then I hit from the back. Drop to her knees and she suck on my sack. Oh my god, cracker, your dick is so big. Cover her white that she look like a stick. No hickeys on the neck. Just a TT. If her father finds out, he will be me mother at the dough too Just to greet me Yes, I read these songs, bitch And they cheesy I just pull up a phone each day And fuck a hoe Got so much cash that I could buy you Fuck hoes until they faint Fans want me, on restraint. Hit me in my jaw, you could try to. I just pull up a phone each day And fuck a hoe Got so much cash that I could buy you until they want me Hit me in my jaw. You can try Sorry, little ho, but you gotta be quick. Swallow that pill like the nut from my dick. Did you know every day that a hundred thousand men die? I don't give a fuck, bitch. and watch a hill of hand tight. How the fuck young crack could do this? He can hop on and he beat and he's ruthless. I can tell any lie, I can be truthless. But y'all did get so much brain, she went clueless. One fuck, then I am dippin'. She set my cock and I talk about chicken. She said my dip it just up here be the griffin. And she's obsessed with the life that I'm living. Sorry, ho, I gotta be dipping. Will I make a sandwich with the side of the kitchen? Hella fuck know if you did i'd be ripping since 21st century we're in speck women i just put up a p h o n e each day a n d fuck a hoe got so much cash that i could buy you fuck hoes until they faint fans want me on restraint hit me in my jaw you c o u try soon โชคโอเลี้ยงถ่าปถ่ปถ่ปขอลองขี้นะนะคร,ครับเอาเลยครับพี่อาได้เลยขอลาเลยครับพี่อีกายได้เลย <laughs> <laughs>

I swear do you do get it. Fuck the police, I ain't takin' no Fuck. chicken. Who gave you scary ass niggas some bread? Lookin' at y'all like a chicken and biscuit Don't play with me, cause that's why I get on Beast of the West, cause she jumpin' like crickets. So many home on two rest, can I dig it? She asked how long go I last her no limit. Unless the head too good, then I might bust in a minute. 30 on me, put all in your finished. How you a with no head and your pound. Niggas movin' with they got crab, legs. yeah. Yeah, yeah. Really nice. smart, girl, but she get bad. Yeah, Please don't end up on the news, bitch. Yo. Get back though. Like a new fit. Yeah. Bad bitch suck two dicks. She ain't a hoe, she just too lit. Got two hoes and they both chirping. You can say, I got two chicks. Wake up and get another bag. It's you I find that in the blueprint. God damn, I ain't really feeling you. But I, I don't really want to deal with you. Don't. Young grimy nigga, entertainment. Yeah. Swear to God, we a different party. <laughs> and you better keep this shit lyrical. Cause if I gotta get physical, you gon' end up on a respirator and condition That's fight. Yeah. Cool. I gotta run on these bitches. I'm nigga. Pull Pull up in a belly truck. I'm gonna give me ground I'm picking up some regular on the urgent nigga. let's go nigger evan So many bricks you can make a towel. Your mixtape really stink this time. Every song I need to take a ticket shower. If I take you shopping, don't take an hour. Cause that I mean I gotta wait an hour. Baby girl, keep acting child, so I Somebody had to smack up with some baby powder. You shooting shots at me. Why you doing so many bricks you can make it towel? Your tape really stink this time. Every song I need to take a shower. If I take you shopping, don't take an hour. Cause that mean I gotta wait an hour. Baby girl, keep acting I Somebody had to smack up with some baby powder. Yo, you know what the fuck going on, eh? So why I didn't this bitch. What you talking Huh? Like, hey, I don't even that one, huh? she day. She just want me for my dick. She just want me for my huh? Whoa, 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 whoa. Oh, yo. Oh, oh yeah. You finna die, baby.